นะ
แถมตอนก่อนจบยังพูดกับกูอยู่เลยว่าดอทไม่แน่ใจ
เฮ้ย
พลอย
แล้วจริงๆแล้วพอจบแล้วพอตัวเองตอบเวทถูกแน่ใจขึ้นมาเฉยเลย
ไอ้ก็ตอบถูกเลยเราโม้ได้เราโม้ได้เนี่ยเราตอบถูก
พลอย quest เหี้ยมาก
อะไรทำไมอ่ะ
Detect motion sensor
ไหน motion กูอะ
ไอ้สัส
ไหน ไหนไหนไหน motion กูอะ
นี่พอรู้เลยว่าพอกูจะเชื่อลุงได้ดีไหมเนี่ย
เชื่อไม่ได้เชื่อเบียร์
ตอนก่อนจบเกมคือแบบ ผมไม่มั่นใจผมอย่างนั้นอย่างนี้
ก็ไม่มั่นใจจริง
พอจบเกมตัวเองตอบถูกตัวเองมั่นใจเฉยเลยว่ะ
เฮ้ยก็ตอบถูกไอ้โมได้แล้ว โมได้แล้วตอบถูกแล้ว
ลงไปข้างล่างใช่ป่ะอย่าไปข้างบน
ใช่ผมไปเอาไมค์ไปวางข้างล่างก่อน
เมื่อกี้พอคิดจะฉีกไปนี่เลยด้วยซ้ำสปิริตอ่ะ
เออแต่ผมว่าเรา
พอรู้สึกตันแล้วจริงๆอ่ะ
เออ
จริงๆพอก็วงเวทไว้แล้วแต่ว่า ทุกคนบอกไม่มั่นใจอ่ะดอทอ่ะแล้วพอก็ไม่เห็นกับตาไง
ตั้งใจจริง
พอไม่เห็นกล้องในดอทสักครั้งเลย
อ่า
ดอทในกล้องสักครั้งเลย
ผมสารภาพเลยเมื่อกี้ถ้าพลอยตอบเบสผมจะตอบสปิริต <laughs> อันนี้เรื่องจริงถ้าพลอยตอบเบสผมจะตอบสปิริต
สรุปแล้วลุงไม่ได้มั่นใจอะไรเลย
ใช่ผมไม่ได้มั่นใจอะไรเลยผมแค่จะฉีกไปคนละอันเนี่ยพลอยเฉยๆเพราะหลักฐานมันไม่ชัวร์ไง
ไอ้ลุงมันสร้างภาพตลอดเลยว่ะเบียร์
พลอยก็เห็นแล้วเราทุกทีเราเล่นกันเราหา choice ได้สองอันผมก็ตอบคนละ choice กับพลอยทุกทีเพื่อให้มันมีคนถูกทุกคน แล้วเมื่อกี้พลอยตอบอะไรไป
ๆเขาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ตอบทวินไปเหรอ
ตอบทวินไปเพราะรู้สึกว่าแบบ
อ๋อ
มันกว้างมากจริงๆอ่ะ
อันนี้เบียร์วางกล้องเอ้ยไม่ใช่วางอันนี้ไปยังอ่ะ วางไมค์ไปยังฮะ
<coughs> วางแล้วแต่เบียร์
ผีล่าเหรอ
ไม่ล่า
เอ้าเสียงใครปิดประตูวะ พลอยกล้องไอ้ไมค์ที่อันแรกที่ผมวางคือ electric area ถูกไหม
Female wing นี่คือที่ไหนเหรอ เมื่อกี้มีใครอยู่
เอ้า
female wing ไหม
ตอนนี้ไมค์โดนวางไปกี่อันแล้ว
ปิด stream น่าจะเขาปะ
เบียร์แล้วทั้งนั้น
เฮ้ย เอ้ย Electric area มีเสียงอีกแล้วว่าใครอยู่ปะเนี่ย
ลุง
ผม
มึงทำอะไรปะประตูปิดอะไรอย่างงี้ปะ
เถอะไม่ได้ทำผมเดินมาอีกฝั่งแล้วด้วยกำลังจะวางไมค์อันหนึ่งจะให้พลอยดูว่ามันคือที่ไหนอีกอัน
มันมีเสียงที่ electric area นิดนึง
ไมค์ขึ้นไมค์ตอนนี้
Hospital wing นี่คือที่ไหนเพิ่งวางอ่ะ
อันนี้คือ Hospital Wing ใช่ไหม
กราฟขึ้น3
ไม่ที่ผมวางใหม่นี่คือ Hospital Wing ถูกไหม
ใช่
เดี๋ยวผมเก็บออกนะ อะไรหายไป
Hospital wing ไง
โอเค Hospital Wing
แสดงว่าไม่ใช่ electric area ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวแล้วทำไมประตูมันถึงปิด แบบนั้นได้อ่ะ ตอนที่แล้วผีมันเอ้ยชิบหายแล้วแบบนี้กูใช้สูตรกูไม่ได้แล้วทั้งนั้นนะ
ใช่
แปลว่าผีมันเดินสามารถ
มันคนละโซนกันแล้วนั่นน่ะ
แปลว่าผีมันเดินได้กว้างมากเลย
เสร็จยังเขาจะได้พลอยดูว่าอยู่ตรงไหน
นะ
Electric Area มีเสียง กราฟที่สอง
กำลังเดิน ผมกำลังเดินกลับไป
เรียนเลย
เขาหาทางไปต่อไม่เจอ
โหจะปวดเลยอ่ะกูเหนื่อยสุดละอันเนี้ย
ใช่เห็นปะพลอยไม่ต้องมีกล้องอะไรให้ดูพลอยก็ดูได้
เออเออตรงตรงเดี๋ยวจะไปไหนนะออกมา ตรงเออเออตรงตรง
ถูกทางปะ
อันนี้คือเสียงอยู่ Restricted Area ชัวร์เนาะ
ตรงอีกตรงอีกตรงอีก มันขึ้นที่ Electric Area แต่ไม่รู้อยู่ไหม
โอเค ไปเอาของก่อน
ตรงอีกตรงอีกเบียร์อย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว ตรงอีกตรงอีกเออตรงมาเลยตรงมาเลย
เตียงเมื่อกี้ไม่เลี้ยวไม่
ตรงอีกตรงอีกอันนี้จะออกมาข้างนอกถูกปะ
ใช่
ตรงอีก ตรงอีก เลี้ยวเลี้ยวซ้าย ซ้ายไปซ้ายเกินไปอันนี้กลับหลังหันแล้ว ตรง วางดอกไว้หน้าบ้านหนึ่งจะได้รู้ว่าทิ้งหน้าบ้าน
ตรงไหนล่ะ
เอ้าแกก็เดินตรงมามันก็ออกมาแล้วนี่
เออเมื่อกี้เบียร์ก็อยู่หน้าประตูแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ไปไหนอีกแล้วอ่ะ
เอ้า
กลับหลังหัน กลับ ตรงตรงตรงใช่
โอเคเห็นละ โอ้ยเหี้ยกูต้องใส่แสงฟ้าผ่าแล้วเนี่ย ไม่ให้
Electric Area เสียงขึ้น50%
ไฟฉายไม่ให้อะไร
อ๋อผมเปิด spirit box โทษที อ่ะปิดแล้ว
Hospital Wing มีเสียง2%ไม่มีใครอยู่ฝั่งนั้นเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่มีผมอยู่ Restricted ตอนเนี้ย
แล้วมันมีเสียงที่ Hospital อ่ะ
แต่ว่าผี warp สองโซนนี้ได้นะถ้างั้นนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผีที่ฆ่าเบียร์ก็เกิดที่ Restricted Area ผีที่ฆ่าผมไปเกิดที่ Hospital Wing แปลว่ามันสามารถ
เขาวิ่งมาอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงข้าม
อยู่
Electric Area ที่ผีออกมาครั้งที่แล้วเบียร์
ฝั่
อ๋อ
งตรงข้ามที่ผมโดนฆ่า
ฝั่งตรงข้ามที่พวกเราวาง dot กันอะ
เสียงขึ้นที่ Hospital Wing ใช่ไหม
ใช่ ขึ้นทั้งสองที่สลับกันเป็นระยะ
ไม่ที่ขึ้นเมื่อกี้น่าจะเป็นผมเปิด spirit box ผมกำลังไป Hospital Wing ตอนเนี้ย Are you here?
กราฟขึ้นหนึ่ง
Ghost, are you here? Kenny, are you here? เดินติดอะไรเนี่ย เสียงเนื้อเน่าเมียงวันก็ดังขนาดนี้เลยเนี่ย
Female wing อีกแล้วอ่ะ
ชิบหายผีเขาอยู่ไหนกันแน่วะเนี่ย
ฟังจากที่พลอยบอกเราต้องหา female wing อ่ะ
ก็เบียร์เป็นคนมา female wing อ่ะ
ถ้างั้นก็ข้างบนอ่ะดิ
เมื่อกี้มีใครเดินผ่านข้างบนปะ
ไม่มีเขาอยู่ข้างล่าง
Ghost, are you here?
ก็เห็นลุงแวบๆข้างล่างเหมือนกัน
ใช่ผมอยู่ห้องเก็บศพ ไม่มีผีไม่น่าอยู่แถวนี้หรอก มันก็เงียบเกิน เนี่ยผมเห็นเบียร์แล้วเมื่อกี้ พลอยบอกว่าเสียงดังนี่ female wing แต่พวกเราอยู่ข้างล่างกันหมดเลย งั้นเราต้องขึ้นไป female wing ว่าแต่ female wing มันอยู่ตรงไหนวะเบียร์
เมื่อกี้เบียร์ขึ้นไปเบียร์เลี้ยวขวา
ขึ้นไปแล้วเลี้ยวขวา
จากหน้าประตูอ่ะจากหน้าประตูอ่ะคือเลี้ยวขวา
จากหน้าประตูคือเลี้ยวขวาไปฟิล์มเดี๋ยวนะเสียงอะไรอ่ะ
เบียร์ก็ได้ยิน ฝนตกเหรอ
คุณหลอนแล้ว
ไม่ใช่ เสียงเหมือนใครเปิดน้ำเลยอ่ะ
ฝนไม่ตกฝนตกนะ
ไม่เสียงเหมือนก๊อกน้ำอ่ะไม่ใช่เสียงฝน
ไม่มีกราฟขึ้นนะ
ไม่น่าจะเปิดไปนานแล้วอ่ะ
นั่นแหละ female wing น่าใช่ดึงนี่ออกดิดึงไมค์ออก
ไม่อยู่ตรงไหนไม่รู้ดิ
ตรงเบียร์ ใช่ female wing ตรงนั้น เบียร์ทำอะไรเมื่อกี้ทำไม female wing มีเสียงตั้ง10%เลยอะ
ผมเปิดประตู เบียร์น้ำดำ
ป่ะ
โอ้
ใช่
โห
เสียงไฟฉายเบียร์เหรอ
ไม่เปิด
ใช่
อยู่ตรงลุงอะมั้งเพราะว่า
พลอย พลอยพลอย มันเปิดน้ำดำสามก๊อกเลย
เอออยู่ตรงลุงแล้วล่ะ แสดงว่าเสียงที่ขึ้นอ่ะมันนับหมดเลยพวก เสียงเปิดไฟฉายก็นับ
Freezing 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 ห้องผมห้องผม ผีอยู่ห้องผม
ลุงอยู่ห้องไหนอะ
อยู่ห้องน้ำอ่ะ
ลุงกลับไปกลับมาทางเดิม เลี้ยวขวา
ตอบตอบตอบ spirit box ด้วย spirit box ด้วย
ไม่ไม่ เลี้ยวขวาเออ
โอ้โห แต่ละตัว ได้ freezing กับ spirit box แล้วครับ เปิดประตูด้วยผีอ่ะ Are you still here? เห็นนี้ รอกูเลย เฮ้ยเอาเบียร์ด้วยว่ะ แป๊บนึงนะเบียร์ฝากก่อนนะ ผมไปเอาแท่งม่วงก่อน
กูไว้กับผีเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ฝากไว้กับผีนะกูไปเอาแท่งม่วงก่อน เผื่อมันเป็น mimic มันมีสอง choice แล้วตอนเนี้ย
Are you here?
เบจุมีเบมีกล้องปะ
มีแป๊บนึงนะ
สลับกล้องถือพอหน่อย
Ghost where are you?
ตอบตอบ spirit box อะมันตอบผมไปแล้ว
คือพาราโบลี
อ๋อพาราบดีจ้ะ เดี๋ยวนะ DOTS ไม่ต้องแล้วป่ะ เพราะว่า DOTS น่าจะหมดแล้วป่ะ โอเคไม่มี
ไหนอะ
choice DOTS แล้ว
มีออบ
โอเค mimic ไปกลับบ้านเลย
อาจจะเป็นออนเรียวก็ได้นี่
เฮ้ยมี เออว่ะลืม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 กูตื่นเต้นไป ลืมไปว่าไม่
มึงรีบไหนเนี่ย
ได้เล่นเล่นโหมดพลอยอยู่ เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ก่อนไปเอาไอ้ที่ส่อง fingerprint กัน เออ
ปิ้น
โอเคมีอีก
โอเค mimic จริงเห็นป่ะ กูมัน
เห็นป้าอะไรที่อย่างนี้มึงมาเห็นป้าอะไร คือแบบนี้อีกแล้ว
เฮ้ย
Here?
ก็ทายถูกแล้วเราต้องโม้ไง
Ghost
ไอ้เหี้ยนอกจากขี้โม้แบบโคตรขี้โม้เลยที่หวายลุงเนี่ย
Are you here?
จะ ถ่ายรูป
Ghost where are you?
ถูกแล้วเราโม้ได้ ถ้าไม่ถูกเดี๋ยวเราค่อยแถที่หลัง
Are you here?
อ่านแล้ว
โอเค
มี quest เลยเราทำได้ปะ
เทียนเทียน
โอเค อ้าว
ออกทางไหนครับพลอย
เราเทียนกัน
ตรงมา
หยิบกล้องได้มาแล้วมั้ง เพราะว่าพลอยไม่ต้องดูนี่เรารู้ว่ามันเป็น mimic อยู่แล้วไม่ใช่
อืม เลี้ยวขวา ตรง เลี้ยวซ้าย
โอเค
เนี่ยไม่มีคนอยู่แต่ resting area ก็มีเสียงคือเชี่ยอะไรวะงง
แปลว่าเสียงฉากก็นับปะทั้งนั้นนะ
อย่างนี้ไม่ดูไม่ได้นะ
ใช่ไหม
อย่างนี้ไม่ดูไม่ได้นะ
เออ แล้วมันจะให้ไมค์กูไว้ทำไมวะ เพราะว่าเสียงฉากแบบกึ้งก้องมันก็นับเหมือนกันอ่ะใช่ไหมล่ะ
ฟิส
เบียร์เปิดไฟฉายยังนับเลยเสียงอ่ะขึ้นมา10%เลยด้วยแค่ไฟฉายอ่ะ
ที่ แต่ว่าเราก็แยกไมค์ได้นะเพราะว่าไมค์ขึ้นที่อื่นแบบขึ้นรัวๆก็เราให้พลอยบอกได้อยู่ดีป่ะ ถ้างั้นนะ
ซิ่ง
Spirit Box เอาออกออก เอาออกออก
เดี๋ยว ดีครับ
ฮะ
ห้องผีอยู่ไหนวะ
Mimic เบียร์ Mimic
โอเค
กูจะไปจุดเทียนกูหลงทางเฉยเลย
พลอยบอกทางลง
ตรง
ไม่ห้องผีอ่ะ
ก็ให้บอกให้ตรงไง
อ๋อตรงตรงตรง
เฮ้ยกูเหนื่อยสุดเลยว่ะ
ใช่ใช่พลอยเหนื่อยสุด
ตรงตรง
ตรง
เลี้ยวขวา
ขวาโอเค
ตรงตรง
อ๋อมีห้องนี้ด้วย เปิดน้ำเงี้ย
เลี้ยวซ้าย ตรงเนี้ยไม่เขาอีกห้องนึงเออห้องเนี้ย
นี่กูเอามาถ่ายน้ำดำนี่กูคุ้มเลยนะตามก๊อกเลย
ก็ถ่ายซะสิ
ไม่เอากล้องมา โอ้น้ำดำทุกกล้องทุกอ่างเลย วางที่พื้นมันจะดับง่ายกว่าผม อ้าวเบียวกล้องมา อ๋อนึกว่าเบียวกล้องมา
เทียนมาเสิร์ฟ
โอเคดับแล้วป่ะ
อืมใช่กลับบ้าน
ครับ
ไหนโวยแม่งเหนื่อยที่หาย
พอผมวิ่งถูก
สองรอบ
ผมวิ่งถูกทางปะวะ
เนี่ยกูต้องเหนื่อยกับเพื่อนต่ออีก ลงมาเลย
ตรง เลี้ยวขวาใช่ไหมโอเค
ขวา
แล้วก็เลี้ยวซ้าย โอเคเห็นดอทแล้ว
ต่อเลยไม่ใช่ว่าจบเกมแล้วลืมต่อแล้วก็
ตอบแล้วตอบแล้วตอบแล้วตอบมิมิก
ไม่หายนะ
นี่
มิมีกอปดิกอปดิโอเจนไหม
นี่ ถ้ากอบเดียวเจนน่าจะแตกคู่
กอปดิโอเจน ด่านนี้ด้วยหน่อยได้แม่งกอปเนี่ย
โรน
คิดได้ไงให้ quest motion sensor
เออแล้วไม่ให้ motion sensor กูมาด้วย
มึงทำ challenge มึงก็ต้อง fix อีนี่หน่อยดิว่า quest มันมีอะไรให้ทำได้บ้าง